สวัสดีค่ะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu อีกแล้วค่ะ อาหารนานาชาติเป็นเรื่องง่าย และทำได้เองที่บ้านของเรา ถ้าคุณดูป้าอิ๋วค่ะ วันนี้เราจะทำอาหารเส้นทานกันค่ะ สปาเกตตี้จานนี้ น่าจะเป็นที่ชื่นชอบของคนไทยทุกคนนะคะ หรือไม่ทุกคนก็อาจจะเป็นส่วนใหญ่ค่ะ สปาเกตตี้ที่จะทำวันนี้นะคะ เราจะทำซอสพื้นฐานก่อนค่ะ เป็นซอสที่ทำจากมะเขือเทศนะคะ แล้วก็นิยมเอามาใช้กับอาหารทะเลทุกอย่างค่ะ ซอสพื้นฐานอันนี้ก็คือซอสมารินาร่าค่ะ ส่วนสปาเกตตี้วันนี้เราจะผัดกับกุ้งนะคะ เป็นสปาเกตตี้กุ้งค่ะ เป็นสปาเกตตี้ที่ทำง่ายมากๆนะคะ เครื่องปรุงค่ะ เราจะมีเส้นสปาเกตตี้ค่ะ วันนี้สำหรับ 3 ที่นะคะ มีหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ มะเขือเทศสับค่ะ จะใช้แบบกระป๋องก็ได้นะคะ วันนี้ของป้าอิ๋วยังคงใช้จากที่ฟรีซเอาไว้เมื่อหน้าร้อนปีที่แล้วนะคะ มีมะเขือเทศบดค่ะ มีไวน์ขาวค่ะ เลือกใช้แบบที่เราชอบนะคะ มีน้ำมันมะกอกค่ะ มีใบเบซิลนะคะ ตัดมาจากสวนสดๆเลยค่ะ แล้วก็มีใบพาสลีย์ค่ะ มีพริกไทยดำป่นค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ เครื่องปรุงทั้งหมดมีแค่นี้เองค่ะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะคะ เรามาเตรียมหั่นผักก่อนนะคะ ใบเบซิลค่ะ หั่นเตรียมไว้ก่อน ส่วนกระเทียมนะคะ สับหยาบๆไว้เลยค่ะ หอมใหญ่เราจะหั่นยังไงก็ได้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเคี่ยวกับซอส เขาจะเละอยู่แล้วค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับการเตรียมวันนี้นะคะ ก็คือการเตรียมกุ้งค่ะ ใครที่มีกุ้งสดมาก็ปอกเปลือกให้เรียบร้อย ซึ่งจะง่ายนะคะ แต่กุ้งของป้าอิ๋ววันนี้นะคะ จะเรียกว่ากุ้งแดงค่ะ เขาจะลวกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ก่อนที่เราจะเอามาปรุงอีกครั้งหนึ่ง เราก็ต้องเตรียมเขาให้เรียบร้อยนะคะ ตัดหนวดแล้วก็ตัดขาออก ไม่งั้นพอตอนเราใส่ในน้ำซอสเนี่ย ขาหรือหนวดของเขาจะลงไปที่น้ำซอสค่ะ เราทำกับกุ้งทั้งหมดของเราที่มีนะคะ ให้เรียบร้อยก่อนเลยค่ะ กุ้งแบบที่ลวกแล้วแบบนี้นะคะ ค่อนข้างจะทานยากค่ะ ถ้าเกิดไม่ใช้มือ เพราะฉะนั้นเราควรจะต้องผ่าหลังเขาให้เรียบร้อยนะคะ กุ้งผ่าหลังทั้งเปลือกแบบนี้ใช้มีดไม่ได้ค่ะ เพราะมันจะลื่นแล้วก็หั่นยาก เพราะฉะนั้นใช้กรรไกรดีที่สุดค่ะ เวลาส่วนใหญ่ของการเตรียมสปาเกตตี้จานนี้ก็คือตรงการเตรียมกุ้งนี้แหละค่ะ เสร็จแล้วเรามาเตรียมต้มเส้นนะคะ น้ำเดือดใส่เกลือค่ะ วันนี้การต้มเส้นกับการผัดพาสต้าเราจะทำไปพร้อมๆกันนะคะ กระทะตั้งไฟร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็กระเทียมสับ ผัดให้หอมใหญ่สุกใสนะคะ ส่วนอีกหม้อหนึ่ง น้ำเดือดแล้วเราเอาเส้นสปาเกตตี้ใส่ลงไปค่ะ เวลาตามที่กำหนดข้างซองนะคะ อีกเตาหนึ่งเราต้มเส้น อีกเตาหนึ่งเรามาทำซอสกันค่ะ เมื่อผัดหอมใหญ่จนสุกใสนะคะ ใส่มะเขือเทศลงไปผัดค่ะ มะเขือเทศที่แช่แข็งมาแล้วนะคะ เราไม่ต้องละลายน้ำแข็งค่ะ เราใส่ลงไปในกระทะได้เลยค่ะ ข้อดีของการใช้มะเขือเทศแบบนี้คือ มะเขือเทศเขาจะสุกเละง่ายค่ะ ใส่มะเขือเทศบดลงไปค่ะ แล้วก็ผัดไปผัดมาให้ซอสเขาเริ่มที่จะเละๆค่ะ ใส่ใบเบซิลสับลงไปค่ะ แล้วก็ตามด้วยไวน์ขาวค่ะ บางบ้านอาจจะไม่ต้องสับใบเบซิลนะคะ ใส่ลงไปทั้งกิ่งเลยค่ะ แล้วเขาก็จะเอาออกทีหลังค่ะ เขาแค่ต้องการกลิ่นและรสชาตินิดหน่อยค่ะ ปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยค่ะ เป็นเครื่องปรุงพื้นฐานของอาหารฝรั่งเลยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยแล้วก็งงว่าใส่แค่เกลือแล้วก็พริกไทยทำไมอาหารถึงอร่อย เพราะรสชาติจริงๆของอาหารจะมาจากส่วนผสมที่ดีค่ะ มะเขือเทศหอมใหญ่กระเทียม สมุนไพรที่เราเคี่ยวลงไปก็จะทำให้อาหารจานนี้อร่อยค่ะ เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนตัวป้าอิ๋วแอบใส่พริกป่นลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้รสชาติของเขาโดดเด่นขึ้นค่ะ เราจะเคี่ยวๆคนๆเข้าไปอย่างนี้นะคะ จนกว่ามะเขือเทศจะเละค่ะ ถ้าน้ำแห้งอาจจะเติมน้ำได้ค่ะนิดหน่อย และน้ำที่เราเติมนะคะ เราจะใช้น้ำจากการต้มเส้นสปาเกตตี้นั่นเองค่ะ น้ำต้มเส้นอันนี้เราใส่เกลือลงไปด้วย เพราะฉะนั้นตอนเราปรุงใส่เกลือครั้งแรก เราไม่ควรที่จะใส่เยอะค่ะ ระหว่างเรารอต้มเส้นประมาณส่วนมากจะเป็น 8-9 นาทีนะคะ ซอสของเราก็จะ เละๆแบบนี้กำลังดีค่ะ ถ้าซอสเรายังไม่ค่อยพอใจว่ามันจะ ยังไม่เละเท่าที่ควรก็ตักน้ำต้มสปาเกตตี้เติมไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ เมื่อดูว่าซอส ได้ที่แล้วนะคะ ก็จะใส่กุ้งค่ะ อย่างที่บอกไว้แต่ตอนแรกนะคะ กุ้งนี้เขาจะสุกมาแล้ว เพราะฉะนั้นเราใส่กุ้งไม่นานค่ะ เราใส่กุ้งเพื่อที่จะให้เขาอุ่นร้อนขึ้นนะคะ เมื่อเส้นสปาเกตตี้ของเราครบเวลาแล้วนะคะ ตักใส่กระทะซอสค่ะ หรือใครจะกรอง ใช้ที่กรองแล้วก็เอาน้ำออกทีเดียวแล้วก็เทใส่กระทะเลยก็ได้ค่ะ อันนี้แล้วแต่ถนัดนะคะ แล้วเราจะคนเส้นกับซอสให้เข้ากันค่ะ ถ้าใครรู้สึกว่าน้ำเขาจะน้อยเกินไปก็เติมน้ำต้มเส้นสปาเกตตี้ได้อีกค่ะ เมื่อทุกอย่างได้ที่แล้วนะคะ โรย ใบพาสลีย์สับค่ะ ซึ่งเป็นสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำนะคะ เสร็จแล้วเราจะยกเขาออกจากเตาค่ะ สังเกตซอสด้านล่างยังมีเหลืออยู่นะคะ อย่าให้น้ำแห้งเกินไปค่ะ เวลาทำอาหารนะคะ เราจะสังเกตว่าถ้ามีกุ้งแล้วเราใส่กุ้งทั้งเปลือกเนี่ย อาหารของเราจะดูน่าทานนะคะ แต่มันก็ทานยากนะคะ แต่ก็เลือกที่เราถนัดนะคะ พบกับ Cook and Eat with Sai Eeuu กับเมนูอื่นๆได้เรื่อยๆค่ะ ก่อนไปเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดเมนูอร่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ